สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแมวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันนะคะ กิจกรรมที่ 2 หน้าที่ 4 นะคะ เริ่มกิจกรรมที่ 2 กันเลยนะคะ การดูแลรักษาฟัน ส่องกระจกสำรวจปากและฟันของตนเอง วาดภาพประกอบ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่วาดนะคะ แล้วบันทึกข้อมูลด้านล่าง คำที่ 1 ปอากอปาก เด็กๆก็วาดภาพปากลงไปนะคะ คำที่ 2 ฟออะนอฟัน เด็กๆก็วาดภาพฟันลงไป เสร็จแล้วให้เด็กๆโยงคำไปหาภาพที่หนูวาดนะคะ ปากก็โยงไปหาภาพปาก ฟันก็โยงไปหาภาพฟัน บันทึกข้อมูลด้านล่าง ริมฝีปากมีสีอะไร ให้ผู้ปกครองช่วยสะกดคำนะคะ แล้วให้หนูเขียนลงไป ฟันมีสีขาว มีฟันผุหรือไม่ ให้เด็กๆขีดถูกในวงกลมที่ 1 ถ้าไม่มี แล้วให้เด็กๆขีดถูกในวงกลมที่ 2 ถ้ามีจำนวนกี่ซี่ให้เด็กๆเขียนเป็นตัวเลขนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆวาดภาพอุปกรณ์และสิ่งที่ใช้ในการแปรงฟันให้สะอาด แล้วระบายสีนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันให้สะอาดอย่างเช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ใช่ไหมคะเด็กๆ วาดเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยนะคะ กิจกรรมที่ 3 จมูกมีไว้หายใจ ดมกลิ่น จมูกทำหน้าที่หายใจ อากาศจะนำพาสิ่งต่างๆที่เราหายใจเข้าไป ทำให้เรารับรู้ถึงกลิ่นต่างๆที่เราหายใจเข้าไปได้ อย่างเช่นภาพที่ 1 เด็กๆสามารถบอกชื่อสิ่งที่จมูกรับรู้กลิ่นได้ ว่ามันคือขนมเค้ก ภาพที่ 2 เด็กๆสามารถบอกสิ่งที่จมูกรับรู้กลิ่นได้ว่ามันคือไก่ทอด ภาพที่ 3 เด็กๆสามารถ บอกชื่อสิ่งที่จมูกรับรู้กลิ่นได้ว่ามันคือถุงเท้าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยนะคะ ต่อไปทดลองสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆนะคะ สังเกตหน้าอกและท้อง เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพที่สัมพันธ์กับการทดลองนะคะ ภาพที่ 1 เมื่อเราหายใจเข้าหน้าอกและท้องของเราจะเป็นยังไง จะมีภาพให้เด็กๆเลือกอยู่ 2 ภาพนะคะ ภาพที่ 1 ท้องจะป่อง ภาพที่ 2 ท้องจะยุบ ให้เด็กๆเลือกระบายสี 1 ภาพการทดลองนะคะ การทดลองต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหายใจออกนะคะ และสังเกตหน้าอกและหน้าท้องจะเป็นยังไงนะคะ สังเกตภาพที่1กับ2หน้าท้องของเราจะป่องหรือยุบนะคะ เมื่อเราหายใจออก ให้เด็กๆเลือกระบายสีมา1ภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย